同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พลอยเหล่าซือจะมาสอนเกี่ยวกับสีต่อจากอีอีเหล่าซือนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะคำที่อยู่บนหน้าจออ่านว่ายังไง บางคนก็จำได้ บางคนก็จำไม่ได้เนาะ งั้นวันนี้ครูจะทบทวนคำศัพท์อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเรียนรู้สีเพิ่มเติมกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าคำนี้อ่านว่ายังไง คำนี้อ่านว่า颜色颜色颜色แปลว่า สี ตอนนี้บนหน้าจอครูมีสัตว์อะไรบ้างคะ กระต่าย นก แล้วก็สุนัขจิ้งจอกเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่ากระต่ายมีสีอะไร กระต่ายมีสีอะไรคะ สีขาว สีขาวภาษาจีนพูดว่า白色白色白色แปลว่า สีขาว นกล่ะ นกสีอะไร สีเขียว สีเขียวภาษาจีนพูดว่า绿色绿色绿色แปลว่า สีเขียว สุนัขจิ้งจอกสีอะไร สีแดง สีแดงภาษาจีนพูดว่า红色红色红色แปลว่า สีแดง มีใครเคยเจอยีราฟบ้างคะ ยีราฟลักษณะยังไง ตัวสูงแล้วก็สีเหลืองใช่ไหมคะ สีเหลืองภาษาจีนพูดว่ายังไง黄色黄色黄色แปลว่า สีเหลือง แล้วน้องช้างล่ะสีอะไร สีเทา สีเทาภาษาจีนพูดว่า灰色灰色灰色แปลว่า สีเทา เรามาดูสัตว์น้ำกันบ้าง สัตว์ตัวแรกก็คือวาฬเพชฌฆาต วาฬเพชฌฆาตสีอะไรคะ สีดำ สีดำภาษาจีนพูดว่า黑色黑色อีกรอบหนึ่งเนาะ黑色แปลว่า สีดำ สัตว์ข้างล่างคืออะไร ดอลลี่ ดอลลี่ขี้ลืม มีใครเคยดูไหม ค่ะ ดอลลี่มีสีอะไร สีน้ำเงิน สีน้ำเงินภาษาจีนพูดว่า 蓝色蓝色蓝色แปลว่า สีน้ำเงิน วันนี้ตะกร้าผลไม้บ้านครูเต็มไปด้วยผลไม้เลย มีอะไรบ้างเนี่ย มีกล้วย มีส้ม มีสับปะรด มีเยอะแยะเลย บ้านนักเรียนมีผลไม้บ้างไหมคะ บางบ้านก็มีเนาะ มีอะไรบ้างเนี่ย บางบ้านก็มีแอปเปิ้ล บางบ้านก็มีกล้วย บางบ้านก็มีส้มใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าตะกร้าบ้านครูนอกจากที่ครูเพิ่งพูดไปอ่ะ มีผลไม้อะไรกันบ้าง ผลไม้แรกนะคะก็คือ ส้ม ส้มมีลักษณะสีอะไร สีส้ม สีส้มภาษาจีนพูดว่า橙色橙色橙色แปลว่า สีส้ม ผลไม้ที่สองก็คือ องุ่น องุ่นภาษาจีน ว่ายังไงรู้ไหม องุ่นภาษาจีนก็คือผู้เถา ผู้เถาแปลว่าองุ่น องุ่นภาษาจีนพูดว่าอะไรนะ ผู้เถา โอเค องุ่นมีสีอะไร สีม่วง สีม่วงภาษาจีนพูดว่า紫色紫色紫色แปลว่า สีม่วง เรามาดูกันต่อมาก็คือบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่มีสีอะไรคะ สีฟ้า สีฟ้าภาษาจีนพูดว่า浅蓝浅蓝อีกรอบนึงนะ浅蓝แปลว่า สีฟ้า ลูกท้อ ลูกท้อมีสีอะไร สีชมพู สีชมพูภาษาจีนพูดว่า粉色粉色粉色แปลว่า สีชมพู ลำไยสีอะไร สีน้ำตาล สีน้ำตาลภาษาจีนพูดว่า棕色棕色棕色แปลว่า สีน้ำตาล สีทอง สีทองนี่คืออะไรเนี่ย ผลไม้นี้คืออะไร สาลี่ สาลี่สีทอง ภาษาจีนพูดว่า金色金色金色แปลว่า สีทอง เรามาทบทวนกันดีกว่าเนาะ ส้มพูดว่าอะไรนะ橙色橙色องุ่นล่ะ 紫色紫色紫色แปลว่า สีม่วง สีฟ้าล่ะ 浅蓝浅蓝浅蓝แปลว่า สีฟ้า สีชมพูล่ะ 粉色粉色粉色สีน้ำตาล 棕色棕色棕色สีน้ำตาล สีทอง สีทองว่าไงนะ 金色金色金色โอเคค่ะ วันนี้เราได้ทบทวนเรื่องสีแล้วก็ได้เรียนสีเพิ่มเติมกันอีกด้วย นักเรียนอย่าลืมทบทวนนะคะแล้วก็เราก็จะสามารถพูดภาษาจีนได้มากยิ่งขึ้น งั้นวันนี้ใจเจียนนะคะ